แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกไม่ต้องไปผ่าตัดคือเรียกว่าดีได้ผลดีมากมากเลยจ้ะก็อาการมันก็ดีขึ้นมากอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปก็เป็นต้อกระจกมาเกือบยี่สิบปีแล้วตาฝ <athers S 2> ้าฟางมอง,ง <ela S 2> ไม่ค่อยเห็นรับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮนะตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับตาก็สว่างดีแล้วครับไม่มี แพ้แสงอะไรหรครับค่ะวันนี้นะคะเราจะได้มีโอกาสไปพูดคุยนะคะสัมภาษณ์คุณป้านะคะที่มีปัญหาดวงตาเกี่ยวกับต้อกระจกค่ะเราจะได้พูดคุยนะคะสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกที่ทานดีคอนแทคไปแล้วค่ะมีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างนะคะ,ะเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนําชื่อแล้วก็อายุนิดนึงค่ะแม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุ8 2ติดเป็น กรกก่อนน้นนี้ค่ะคุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทคกอะค่ะก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็นถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บๆคันๆน่ะ,ะมันมีมีเกินเครืองแล้วก็ถ้าใส่ใส่แว่นมันก็มันก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่มันมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่แต่พอมามาทานนี้ก็คือได้ผลค่ะ,ะได้ผลดีอันนี้แค่ได้สองเดือนนี่คือ แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะคือว่าได้แสงสว่างขึ้นเยอะ,ะก็ภูมิใจที่จะไม่ต้องไปผ่าตัดเออได้ทางนี้แล้วก็คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ,ะจ<า>ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้นะคะคุณแม่บอกว่าอยากจะไปตัดแว่นนะคะใช่ไหมคะอยากจะไปตัดแว่นแต่พอไปตรวจแล้วเขาบอกว่าตัดไม่ได้แล้วมันม,มันหมด หมดสายตาท่านันไม่สามารถจะตัดได้ไดมามานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆหล,ลานหลานลูกก็บอกว่าก็ไปได้ตัวยาอันนี้มาก,ก็เอาเบอร์มาให้ก็ติดต่อทางนี้ก็คือว่าแม่ไม่ต้องไปผ่าแล้วต่อไปเนี้ยดีมากมได้ได้ดีมากๆเลยช่อ พอได้ทานไปนะคะ,ะคุณแม่ก็มีอาการแพ้แสงหายไปนะคะ <ไป S 1> หมอกหมอกก็จางลงค่ะตาผ้ามัวก็มองเจ่มชัดขึ้นใสขึ้นนะคะจะดีใจอะเรียกว่าคือไม่ต้องไปหาหมอนั่นแล้วคือจะคือจะใช้ตัวนี้เรื่อยๆไปค่ะวันนี้นะคะคุณแม่ก็ได้บอกว่าดีใจนะคะแล้วก็ประทับใจในสินค้าดีคอนแทคเรานะคะวันนี้คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ มั่นใจมากเลยค่ะท <คะ S 2> านแล้วได้ปลอดภัยมาก,าามากคือมันจะเกี่ยวกับว่าความดันด้วยความดันสูงนะแต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะ,จะจะดีขึ้นคือมันจะไม่ปวดกระบ,บอกตาอะไรแบบเนี้ยแม่ซื้อบุญรักษอายุเจสบอดปีแม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ซัด มีน้ำตาไหลด้วยไหมคะมีน้ำตาไหล,หลน้ำตาหาัวตานิคันมากแดงหมดยิ่งสีขยี้ยิ่งแดงยิ่งอักเสบค่ะแล้วมองเห็นเหมือนกับมีจุดดำๆแมงวีใช่ไหมคะจ้า,ะะจาเป็นอย่างนั้นแหละเหมือนมาเลงวีแล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคไปอาการเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมากเพราะว่า อาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ซัดขึ้นประทับใจมันอาการมันดีมากมันหายไปเลยไม่มีอาการเหมือนเดิมแต่<า>แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้า ก็คุณแม่ได้ทานดีคอนแทคแล้วก็ประทับใจนะคะการมองเห็นที่คุณแม่มีอาการตาผ้ามัวแพ้แสงน้ำตาไหลก็หายไปค่ะเราอยู่กับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะต้อกระจกค่ะมีปัญหาดวงตาเราได้ทานดีคอนแทคไปนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยกันผมชื่อนเะจริญสพภึกศรีอาอยุ82ปีครับค่ะคุณพ่อคะก่อนหน้านี้มีปัญหาดวงตาอย่างไรบ้างคะก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ20ปีแล้ว ก็มีใยในดวงตาตาฟ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นขับรถไม่ได้ครับตอนกลางคืนก็ขับรถไม่ได้แพ้แสงมองไม่ชัดใช่ไหมคะใช่ครับใช่ครับหลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทกไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็ใยมันก็หายไปนะฮะ แลตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับค่ะตอนนี้นะคะคุณพ่อก็ทานดีคอนแทคไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นมองแจ่มชัดขึ้นนะคะใยที่เป็นอยู่ก็หายไปนะคะ,ค,ะคุณคพ่อหายครับหายหมดค่ะคุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคอย่างไรบ้างคะก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ,ะก็สบายดีดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่าถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D-Contact สุดยอดผลิตภัณฑ์ค้ายดีอันดับหนึ่งในเอเชียด้วยนวัตกรรมนานโนเทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็วสารซานโทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงจอรประสาทต,ตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟ,นฟนูดวงตาได้ดีขึ้น D-Contact ช่วยบำรุงดวงตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิจอประสาทต,ตาหลุดลอกตาหินตากระจกจอประสาทต,ตาเสือ่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่ามัวสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักผู้ที่ใส่คอนแทคเลนเป็นเวลานานตาแห้งวุ้นในลูกตาเสื่อมเยื่อบุตาอักเสบดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสื่อมลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกช่วยรักษาการรับสีของตาดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค